มึงทำแบบเนี้ยมันจะดีเหรอ มึงพนันกันไว้ทั้งทีอะ
ดีดิ ถ้าเรื่องความรักอะกูแพ้ แพ้มานานแล้วด้วย แต่สุดท้าย สิ่งที่กูต้องการที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ กูเคยเสียเพื่อนที่ชื่อม่อนไปแล้วครั้งหนึ่ง กูไม่อยากเสียมันไปอีก แล้วก็เพื่อนที่ชื่อทีมด้วย ไป กินบะหมี่กัน กูเลี้ยง
มองผ่านเธอคนนี้ฟิลเตอร์ของใจ